สวัสดีครับ แปด กุมภาพันธ์นี้เลือกตั้งภารกิจตัดสินอนาคตครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้ว่าพรรคประชาชนมีนโยบายอะไร หรือใครที่ยังไม่รู้ฮะว่าเรามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นอกจากผมแล้วมีใครอีกบ้าง มีทีมบริหารมืออาชีพใครบ้าง รวมถึงผู้สมัครสสทั้ง สี่ร้อย เขต และผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อย คน เรามีเครื่องไม้เครื่องมือง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าไปติดตามเข้าไปส่องดูกันได้ที่เว็บไซต์ election หกเก้า ดอท peoples party ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ ตามมาดูกันเลยนะฮะข้อมูลนะครับ นโยบายที่ใช่ให้คนที่ชอบ เข้ามาหน้าแรกของเว็บไซต์พรรคนะครับ ก็จะมีการ์ดนโยบายครับเรียงให้เห็นไปหมด หรือว่าคลิกเข้าไปดูที่นโยบายทั้งหมดนะครับ เราจะแบ่งกลุ่มของนโยบายออกเป็น สี่ เสาหลัก ก็คือนโยบายทางด้านเศรษฐกิจใหม่ นโยบายทางด้านความมั่นคงใหม่ นโยบายทางด้านปฏิรูประบบราชการใหม่ และสุดท้ายก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตใหม่ของคนไทยทุกคนนะครับ ลองกดเข้าไปดูที่นโยบายเศรษฐกิจกันครับ เสานโยบายเศรษฐกิจเข้ามานะฮะก็จะมีโหหลายอย่างมากนะครับ กดเข้าไปดูอันไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราอยากเห็นเลยนะฮะ เลือกเข้าไปที่กลุ่มพลังงานนะฮะ ก็จะมีนโยบายยุติการใช้ถ่านหินภายในปี สองพันสี่สิบ นั่นเอง ลองกดเข้าไปดูเราก็จะเห็น รายละเอียดนะครับ มีตั้งแต่การถามคำถามว่าทำไมเราจำเป็นที่จะต้องทำนโยบายนี้ มีตั้งแต่การบอกว่าแล้วเราจะทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อตอบสนองเป้าหมายนโยบายนี้นะครับ สุดท้ายก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดฮะ จะทำมันให้สำเร็จได้อย่างไร ไม่เพียงเท่านั้นครับ ตอนนี้เอ่อเป็นเทศกาลช่วงส่งท้ายปีเก่า เริ่มต้นปีใหม่ ส่งความสุขให้กับคนรู้จักของคุณครับ เราชื่นชอบนโยบายไหนครับ มาช่วยกันนะฮะ เขียนการ์ดส่งต่อความสุขนโยบายให้กับทุกๆคนได้ครับ สมมุตินะฮะ ผมขอถึงอนุทินชาญวีรกูลนะฮะ นี่เราส่งให้ใครก็ได้นะฮะ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ เราต้องการส่งข้อความไปบอกว่าเราต้อง เปลี่ยนผ่านไปสู่ พลังงานสะอาดโดยไม่ ต้องเกรงใจกลุ่มทุนกลุ่มไหน อันนี้เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับ สามารถพิมพ์ส่งกดบันทึกรูปนะครับ แล้วก็ส่งต่อให้เขาได้เลย อีกหนึ่งอย่างครับ ถ้าทุกท่านนะครับ ชื่นชอบนโยบายนี้ติดสติกเกอร์ถูกใจได้ครับ เรายังมีข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสามคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมนะครับ คุณไหมศิริกัญญาตันสกุลนะครับ แล้วก็อาจารย์ต้นวีรยุทธ์การชูฉัตรนะฮะ เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมีการเปิดตัวนะครับผู้สมัครของเรานะครับ ทั้ง สี่ร้อย เขต แล้วก็สสบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อย คน หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้ เว็บไซต์มันใหญ่ ข้อมูลมันเยอะ ยากจังเลย อ่านไม่หมดหรอกนะฮะ ปีนี้เรามีฟังก์ชันพิเศษที่ง่ายกว่าเดิมครับ อับดุลถามตอบรู้ทุกเรื่องนะฮะ เรามี AI Chatbot ของพรรคประชาชนนะครับ เราอยากจะถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งปี หกเก้า นะครับ ถามได้หมดเลยครับ สอบถามนโยบายด้านความมั่นคงนะฮะ พรรคประชาชนมีนโยบาย ด้านความมั่นคงอย่างไรบ้างนะครับ แค่พร้อมถามเข้าไปแล้วเดี๋ยว AI จะค้นหาคำตอบมาให้กับพวกเรา สมมุติว่าพร้อมไปแล้วโอ้โหคำตอบตอบมายาวมากเลย อยากได้ข้อสรุปง่ายๆ สั้นๆหนึ่งประโยค ก็บอกมันได้ครับว่าขอคำตอบสั้นๆเพียงแค่หนึ่งประโยค หรือขอแค่คำสี่คำมันก็จะสรุปนโยบายทั้งหมดออกมาให้เราโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเองตั้งใจพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้ประชาชนทุกคนนะครับรับรู้ถึงนโยบาย รับรู้ถึงผู้สมัครเราทุกคน แล้วก็รับรู้ถึงความตั้งใจของเราที่เราจะเข้าไปทำงานการเมืองสร้างรัฐบาลประชาชนเอาเทคโนโลยีเข้าไปจับสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้จริงครับ